สวัสดีครับ วันนี้ผมธนภัทร ก็ได้นำ พระ รูปหล่อของหลวงพ่อเดิม เป็นเนื้อทองเหลืองผสมทองแดง ที่สร้างไว้ที่วัดหนองหลวงนะครับ มาถ่ายให้ชม ครับ เห็นไหมครับ แสงจะมัวไปหน่อยเพราะ ถ่ายตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เป็นเนื้อทองแดงครับผสมทองเหลืองผสมทองแดง จะแก่ทองแดงหน่อยนะครับ ดูก้นฐานยังมีรอยตะไบหยาบๆอยู่เลย รอยแต่งหุ่นเทียนก่อนหล่อนะฮะ ตะไบข้างริ้วจีวร เป็นเนื้อทองแดงผสม ทองเหลือง ดูตรงสังขาตรงรอยบากนะฮะ จะมีทองเหลืองอยู่ เป็นปื้นๆ เป็นพระหล่อครับ ก็ถือว่าสวยองค์หนึ่ง รอยตะไบหยาบครับองค์นี้ไม่ได้จานนะ ไม่มีจานมีแต่รอยตะไบแต่ง แทงหยาบๆแทงเป็นแนวตรงไปทางเดียวกัน แขนด้านขวาก็มีรอยเกล็ดรอยตะเข็บ แต่งด้วยตะไบ ซอกหู ซอกคอ แต่งสวยครับ เป็นพระหลวงพ่อเดิมที่ออกวัดหนองหลวง นครสวรรค์นะครับ มีหลายเนื้อครับมีหลายเนื้อพระหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวง แต่เนื้อองค์นี้เป็นเนื้อโซนทองแดงผสมทองเหลือง เลยออกแดงดำ มีทองเหลืองผสม ปะปลาย หลายจุด เป็นพระเนื้อหล่อ ถือว่าเป็นพระสวยองค์หนึ่งนะฮะ คำว่าหลวงพ่อเดิม เป็นเหลี่ยมครับมอม้าเป็นเหลี่ยม ชัดเจนครับ โอเคครับถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลวงพ่อเดิม เนื้อทองแดงผสมทองเหลือง ออกที่วัดหนองหลวง เป็นรุ่นแรกก่อนที่จะออกวัดหนองโพเป็นพระปั๊มนะครับ พระหล่อ จะออกที่วัดหนองหลวง ก็มีหน้าตาแบบนี้แต่มีหลายเนื้อ สำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อทองแดงผสมทองเหลือง สวยองค์หนึ่งนะครับ วันนี้ถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับ ผมยืนถ่าย กลางแจ้ง พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ก็อาศัยแสงท้องฟ้าขาวๆ พอมอง เห็นภาพ ครับสวัสดีครับขอทุกท่านโชคดี